บางทีแต่
Dia orang kalau koyak dia kaki ngaji situ tak? Dia ngaji di itu apa bingung, tapi yang mari hak di di pondok sampai tiga tu kan jadi kata haiwan mak tu tak tahu.
Jadi takut cuti lah.
Punya tua dia.
Sponsor dari lapor.
Oh,
Apa kalau kita untuk
เก่ง เก่ง
dia.
pagi kantor.
Oh, tak tahu. Oh, kalau dia bayar rumah tu lain kali tak ada.
Dia pula kata.
Dia buat tapi dia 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 bayar apa? Hmm. Dia kalau dia tak ada dia tak. Kalau tiga. Hmm. Dia buat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. พบกับดิฉันนางสาวลิสบีกามาแมนักเรียนชั้นสองทับสิบสระเมวันนี้นะคะดิฉันได้รับมอบหมายงานให้มาเล่าประวัติของนักปราชญ์ ชื่นชอบมากที่สุด ซึ่งดิฉันก็ได้เลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และท่านผู้นั้นก็คือ นี่เลย ท่านซามูเอลอัลมากรีบีนะคะ และเหตุผลว่าทำไมดิฉันถึงเลือกท่านผู้นี้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ อืม เพราะชื่อเขาแปลกดีหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าประวัติส่วนตัวและผลงานต่างๆที่เขาเนี่ยได้กอบกู้ ได้ปกป้องศาสนาอิสลามเราในเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ มีความน่าสนใจกันเลยทีเดียวเชียว และก่อนอื่นเลยดิฉันจะอธิบายทุกคนก่อนนะคะว่า การนำเสนอของดิฉันในครั้งนี้จะมีส่วนไหนกันบ้างที่เกี่ยวกับประวัติของท่านซามูเอล และก่อนอื่นดิฉันก็ขอหายตัวไปสักครู่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม ปิ้ง ซึ่งเนื้อหาที่ดิฉันกำลังจะเล่าที่เกี่ยวกับประวัติของท่านซามูเอล อัลมักริบีมีทั้งหมดอยู่สามส่วนนะคะ ไปดูที่กระดานได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่งดิฉันเขียนว่า Rekod Peribadi ซึ่งหมายความว่าประวัติของท่านซามูเอลนั่นเองค่ะ สอง Pengetahuan ก็คือเกี่ยวกับความรู้ความสามารถของท่านซามูเอลค่ะ และสามเลยสุดท้าย Prestasi dan bahan kerja ก็คือเกี่ยวกับผลงานที่โด่งดังของท่านซามูเอลค่ะ มาแล้วนะคะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาดิฉันก็ขอเริ่มเล่าประวัติของท่านซามูเอลอัลมักริบีเลยนะคะค่ะท่านซามูเอลอัลมักริบี ชื่อเต็มมีชื่อว่าซามูเอลอิบนุยะฮยาอิบนีอับบาสอัลมักริบีค่ะและท่านเนี่ยได้เกิดที่ประเทศโมร็อกโกนะคะและท่านเนี่ยได้เสียชีวิตลงที่เมืองมาร็อกโกซึ่งเมืองมาร็อกโกอยู่ที่ประเทศอียิปต์ค่ะค่ะ และท่านเนี่ยได้เติบโต จาก ครอบครัวนักวิชาการนะคะเพราะว่าพ่อของท่านเนี่ย ถือว่าเป็นนักปราชญ์คณิตศาสตร์ที่โด่งดังมากที่สุดในประเทศโมร็อกโกณตอนนั้น ค่ะเดิมเดิมท่านซามูเอลเนี่ยอพยพจากโมร็อกโกนะคะมายังสู่ดินแดนตะวันออกของโลกอิสลามนั่นก็คือเมืองแบกแดดซึ่งอยู่ในประเทศอิรักนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าบั้นปลายชีวิตของท่าน จะไปอยู่ที่เมืองมาร็อกโกที่ประเทศอียิปต์ที่ฉันได้บอกไปข้างต้นว่าท่านเนี่ยได้เสียชีวิตลงที่เมืองมาร็อกโกนะคะค่ะก็คือเมื่อท่านไปอยู่ที่เมืองมาร็อกโกแล้วตอนนั้นแหละค่ะที่ท่านเนี่ยได้ศึกษาแสวงหาความรู้ของตัวเองก็คือท่านเนี่ยเริ่มจากตั้งแต่ที่ท่านเนี่ยไปอยู่ที่เมืองมาร็อกโกและท่านก็ยังได้ศึกษาที่หาความรู้เกี่ยวกับ นิติศาสตร์นิติศาสตร์อิสลามก็คือกฎหมายอิสลามและท่านก็ได้ค้นพบว่ากฎหมายอิสลามเนี่ยเที่ยงธรรมที่สุดแล้ว สำหรับมนุษย์ณตอนนั้นก็คือท่านเนี่ยได้ค้นพบและท่านเนี่ยยังศึกษาคัมภีร์อัลกุรอานด้วยนะคะท่านก็ได้ค้นพบเหมือนกันว่าคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยยุติธรรมที่สุดกับมนุษย์และทำให้ท่านเนี่ย เข้ารับอิสลามทันทีค่ะในฮิจเราะห์ศักราชห้าร้อยห้าสิบแปดค่ะเพราะว่าเดิมเนี่ยท่านไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามนะคะเพราะว่าท่านเนี่ยอยู่นะอาอยู่โมร็อกโก ส่วนมากก็คือจะนับถือเกี่ยวกับศาสนายูดาห์ไม่ก็คริสต์ค่ะแต่หลังจากนั้นพอท่านได้เข้ารับอิสลามเนี่ยท่านก็ได้เหลื่อมใส ได้ พบสิ่งที่ท่านหามานานและท่านก็ยังเป็นนักปราชญ์ที่มีความรู้ทางศาสนา เยอะมากในตอนนั้นเพราะว่าท่านเนี่ยได้ปกป้อง ได้ ปกป้องศาสนาอิสลามและท่านเนี่ยได้ ถกเถียงถกถกเถียงให้กับประชากรว่าศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นยังไงและศาสนายูดาห์หาข้อเปรียบเทียบและณขณะนั้นน่ะมีคนเข้ารับอิสลามเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าท่านซามูเอลนี่แหละค่ะ และต่อไปนะคะดิฉันจะเล่าถึงความสามารถของท่านซามูเอลเพราะว่าท่านซามูเอลเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นนักปราชญ์อิสลามเท่านั้นค่ะเพราะว่าท่านเนี่ยมีความสามารถหลายด้านมากอาทิเช่นท่านมีความรู้ความสามารถในด้านพีชคณิตและมีความรู้ความสามารถในด้านคณิตศาสตร์เช่นบทสถิติบทสมการท่านมีความรู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์และที่สำคัญกว่านั้น ท่านไม่เพียงแต่มีความรู้ความสามารถอัจฉริยะทางด้านคณิตศาสตร์นะคะ เพราะว่าท่าน เป็นนักการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่โด่งดังมากที่สุดในประชาคมอิสลามณเวลานั้น ค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่าท่านเนี่ยมีความสามารถที่เปี่ยมล้นมาก ต่อไปนะคะทุกคนดิฉันจะบอกผลงานที่โด่งดังของท่านซามูเอลอัลมักริบีนะคะ ซึ่งดิฉันก็ขออนุญาตดูข้อมูลนะคะ เพราะว่าท่านซามูเอลเนี่ยได้แต่งตำราของตนไว้อยู่มากเลยมากกว่า แปดสิบห้า เล่มค่ะทุกคน แต่ดิฉันจะยกตัวอย่างเพียงบางเล่มที่โด่งดังกันนะคะ ค่ะมาฟังกันเลยนะคะ อาทิเช่นตำราแรกเลยค่ะตำราอัลมาฮิดฟิลจับรีนะคะ มีอยู่ทั้งหมด สี่ ภาค ซึ่งเกี่ยวกับความรู้ทางคณิตศาสตร์ค่ะ ต่อไปตำราอิยาสอัลมุฮันดิซันนะคะ เป็นตำราที่เกี่ยวกับความรู้ทางเรขาคณิตค่ะ และ ต่อไปเป็นตำราอัลมุฟิดอัลออชัดนะคะ ก็คือเป็นตำราที่เกี่ยวกับความรู้ทางการแพทย์ค่ะ ต่อไปเป็นตำรากอยาตุลมักซุด คุ้นๆไหมคะตำรากอยาตุลมักซุดค่ะ เป็นตำราที่เกี่ยวกับการตอบโต้ของคริสเตียนและยิวค่ะ ต่อไปจะเป็นตำราที่เกี่ยวกับบทสรุปในวิชาคำนวณ และเป็นตำราที่เกี่ยวกับอุทกศาสตร์ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าประวัติของท่านซามูเอลอัลมักริบี มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก และท่านเนี่ยก็เป็นนักปราชญ์อิสลามที่ดิฉันเนี่ยชื่นชอบเป็นพิเศษเลยค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอที่เกี่ยวกับประวัติของนักปราชญ์อิสลามที่เราชื่นชอบก็คือของท่านซามูเอลอัลมักริบีนะคะ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
น่ารักมาก Banyak eh. โอนแม่เกาะนี้สักหนึ่งสตางค์ได้ไหมน่ะ Tu.
ว่ามีนี่แล้ว ไม่ชอบ ว่ามีนี่แล้ว นี่ เดี๋ยว ใส่แบบใส่ทีเดียวอ่ะ ใช่
นูนค่ะ สองก็คือผลงานด้านวิชาการของอิบนุซะฮนูนค่ะ สามก็คือหนังสือที่อิบนุซะฮนูนเนี่ยได้แต่งขึ้นค่ะ สี่ก็คือคำชื่นชมของบรรดานักปราชญ์ต่ออิบนุซะฮนูนค่ะ ห้าก็คือเป้าหมายของการศึกษาค่ะ หกก็คือหลักสูตรการเรียนการสอนค่ะ เจ็ดก็คือวิธีการเรียนการสอนค่ะ แปดก็คือคุณลักษณะและบทบาทของครูผู้สอนค่ะ หัวข้อที่หนึ่งก็คือการกำเนิดของอิบนุซะฮนูนะคะ ก็คือท่านเนี่ยมีชื่อเต็มว่าอาบูอับดุลลาห์มุฮัมมัดบินอาบีไซซะฮนูนค่ะ ท่านเนี่ยได้ถือกำเนิดในปีพศสองร้อยสองค่ะ และเติบโตในบ้านที่เต็มไปด้วยวิชาความรู้ค่ะ ที่หมู่บ้านกอดัตในเมืองกอยรอฮวาน เป็นหมู่บ้านที่มีการแพร่หลายของมัซฮับ มาลิกีค่ะ ท่านเนี่ยได้ศึกษาและก็อบรมได้ด้วยบิดาของท่าน และก็ได้เติบโตด้วยการดูแลของบิดาของท่านเช่นกันค่ะ ก็ท่านเนี่ยได้เสียชีวิตในปีคศสองร้อยห้าสิบหกค่ะ ก็มีอายุได้ประมาณห้าสิบสี่ปีค่ะ ต่อไปก็คือผลงานด้านวิชาการของอิบนุซะฮนูนค่ะ อิบนุซะฮนูนเนี่ยก็คือเป็นที่รู้จักของบรรดานักปราชญ์ในสมัยท่านว่าเป็นผู้ที่แต่งตำราเป็นจำนวนมากค่ะ แล้วก็อิบนุอัลฮาริสเนี่ยได้กล่าวว่าอิบนุซะฮนูนเนี่ยเป็นผู้ที่แต่งหนังสือไว้จำนวนมาก ก็มีผลงานในด้านการเขียนเนี่ยอย่างมากมายค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือได้กล่าวอีกว่าอัลลอฮ์เนี่ยได้ทรงเปิดใจ แล้วก็ให้กับเขาเนี่ยได้เออ มี เปิดใจให้กับท่านอิบนุซะฮนูนในเรื่องของการเขียนค่ะ แล้วก็อัลมาลิกีก็ได้กล่าวอีกว่าอิบนุซะฮนูนได้แต่งตำราในทุกแขนงวิชาไว้จำนวนถึงมากถึงสองร้อยเล่มค่ะ ก็อิบนุซะฮนูนได้แต่งหนังสือในหลายแขนงวิชาถึงแม้ว่าท่านเนี่ยจะมีอายุน้อยก็ตามแต่ท่านก็มีผลงานในด้านตำราหลายๆเล่มค่ะ แล้วก็ต่อไปก็คือหนังสือที่ท่านได้แต่งค่ะก็คือหนึ่งอาดับอัลมุอัลลิมีค่ะ แล้วก็สองก็คือฮัจวิบะอิบนุซะฮนูนค่ะ แล้วก็ส่วนต่อไปก็คือเป็นส่วนหนังสือที่หายไปค่ะ ก็คือจะหนูจะยกตัวอย่างมาสามหนังสือนะคะ ก็คือหนึ่ง หนังสืออัลจามิค่ะ แล้วก็สองก็คือหนังสืออัลมุสนัดฟิลฮะดิษค่ะ สามก็คือหนังสือริซาละฟีซุนนะห์ค่ะ ต่อไปก็คือจะเป็นหัวข้อของคำชื่นชมของบรรดานักปราชญ์ต่ออิบนุซะฮนูนนะคะ ก็คือจะยกตัวอย่างมาสามคนค่ะ คนที่หนึ่งก็คือยะฮยาบินอุมัรนะคะ ได้กล่าวว่าอิบนุซะฮนูนเนี่ยก็คือเป็นบุคคลที่มีความฮุจญะฮุจญะก็คือแหล่งอ้างอิงค่ะ ก็คือมีแหล่งอ้างอิงมากที่สุด แล้วก็มีความชำนาญในเรื่องของฮุจญะค่ะ แล้วก็เคยมีการสนทนาเกี่ยวกับเรื่องศาสนากับบิดาของท่านค่ะ ต่อไปก็คือเป็นคนที่สองก็คือ อิซาบิลมิสกีนค่ะ ก็คือได้กล่าวว่าบุคคลที่ดีที่สุดที่เคยเห็นมาก็คือมุฮัมมัดบินฮามุฮัมมัดบินซานซะฮนูนค่ะ ก็คือโดยอิบนุซะฮนูนก็คือเป็นผู้ที่ได้รวบรวมคุณลักษณะดีต่างๆค่ะ เช่น การถ่อมตน มีความรู้ มีความเสียสละ เป็นคนที่เอาใจใส่เพื่อนฝูง แล้วก็กล่าวไว้ว่าฉันเนี่ยไม่เคยเห็นคนที่มีคุณลักษณะดีเหมือนกับท่านอิบนุซะฮนูนค่ะ ต่อไปก็คือคนสุดท้ายก็คืออาบูอัลอารอบค่ะ ก็คือได้กล่าวว่าอิบนุซะฮนูนเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความเชื่อน่าเชื่อถือได้ แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของฟิก มีความรู้ในเรื่องของอาฮัรแล้วก็ไม่มีใครในสมัยของท่านอิบนุซะฮนูนเนี่ยมีความรู้ควบคุมในทุกแขนงวิชาเหมือนกับท่านค่ะ ต่อไปก็คือจะเป็นเป้าหมายของการศึกษานะคะ ก็คือ หนึ่ง ยึดมั่นในศาสนา สอง ก็คือเผยแพร่ความรู้ทางศาสนา
นอนเหลือฮะ
สาม ก็คือเพิ่มพูนในวิชาความรู้ค่ะ สี่ ก็คือมีเกียรติในสังคม ห้า ก็คือแสวงหาปัจจัยยังชีพค่ะ หก ก็คือเพื่อมารยาทที่ดีงามค่ะ ต่อไปก็คือหลักสูตรการเรียนการสอนนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกัน ก็คือประเภทที่หนึ่งก็คือประเภทของวิชาบังคับ และก็ประเภทที่สองก็คือประเภทของวิชาเลือกค่ะ ประเภทของวิชาบังคับก็จะมีเป็นการศึกษาอัลกุรอาน ศึกษาเกี่ยวกับหลักการอ่าน แล้วก็วิธีการเขียนค่ะ ต่อไปก็คือประเภทวิชาเลือกนะคะ ก็จะมีวิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็กวีอาหรับ แล้วก็ภาษาอาหรับ ไวยากรณ์อาหรับอะไรอย่างนี้ค่ะ ต่อไปก็คือเป็นหัวข้อวิธีการสอนนะคะ ก็คือ หนึ่ง ไม่สามารถที่จะจับต้องอัลกุรอานนอกเหนือจากเอ่อ อยู่ในสภาพที่มีน้ำละหมาดค่ะ ต่อไปก็คือควรกำหนดเวลาในการเรียนการสอนให้กับเด็ก ข้อสามก็คือควรท่องจำบทเก่าก่อนเลื่อนจะไปบทใหม่ค่ะ สี่ก็คือให้ความเสมอภาคกับระหว่างผู้เรียนค่ะ ห้าก็คือผู้เรียนเนี่ยสามารถเรียนรู้จากเพื่อนร่วมห้องด้วยกันได้ค่ะ ต่อไปก็คือคุณลักษณะและบทบาทของครูผู้สอนค่ะ หนึ่งก็คือควรเสียสละเวลาให้กับผู้เรียน สองก็คือไม่ควรปล่อยเวลาว่างให้ไร้ประโยชน์ค่ะ แล้วก็สามก็คือไม่ใช่เด็กไปซื้อของหรือว่าช่วยทำธุระค่ะ สี่ก็คือไม่ดำเนินกิจกรรมต่างๆที่รบกวนการสอนค่ะ ห้าก็คือให้ความเสมอภาคระหว่างผู้เรียนค่ะ หกก็คือไม่ควรจัดให้ชายกับหญิงเนี่ยเรียนร่วมกันค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จบขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ